สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์พิเศษของผมนะครับ แล้วก็ครอบครัวก็ว่าได้นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ ผมและก็ครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง ได้มา ทำพิธีลงเสาเอกเสาโทนะครับ เพื่อก่อสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังที่เราตั้งใจที่อยากจะสร้างมันขึ้นมานะครับ รูปทรงรูปแบบของบ้านจะเป็นบ้านในแนวสไตล์นอร์ดิก กึ่งกึ่งมินิมอลนะครับ ซึ่ง รูปร่างหน้าตาของบ้านจะเป็นยังไง เอาไว้สร้างเสร็จ ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะทำรีวิวการ ก่อสร้างบ้านตั้งแต่ วันนี้นะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักว่า บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรง ที่ไหนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มาดูพิธีลงเสาเอกเสาโทของคนอีสานบ้านเรานะครับว่า มีพิธีการอย่างไรต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะปล่อยเสียงที่เป็นเสียงจริงๆซาวจริงๆจาก สถานที่จริงที่เรามาทำการลงเสาเอกเสาโทนะครับ สำหรับที่ตั้งของที่ดินตรงนี้นะครับ ที่เราจะสร้างบ้าน มันอยู่ส่วนไหนของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้จะตั้งอยู่เลยจาก สี่แยกไฟแดงที่จะไป เข้าเมืองนะครับ ตรงโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี แล้วก็ขับรถออกมาทางถนนบายพาส เส้นจะไปอำเภอจตุนะครับ แล้วก็ให้สังเกต ซอยทางขวามือมันจะเขียนว่า ปัทมานนท์ซอยสิบนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไป จากตรงปากซอยตรงถนนเส้นเมนนะครับ เข้าไปในซอย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็จะใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ ก็จะถึงที่ดินที่เราจะสร้างบ้านนะครับ สำหรับ ที่ดินผืนนี้แต่ก่อนมันจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ เขาก็เจ้าของเดิมนะครับ เขาก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะฮะ ถ้าเป็นช่วงฤดูทำนานะครับ บริเวณตรงตรงนี้มันจะเป็น ทุ่งนานะครับ มองดูเขียวขจีนะฮะ บรรยากาศแบบเงียบสงบมาก แล้วก็ได้อารมณ์แบบ อย่างอยู่กลางทุ่งนานะฮะ ซึ่งผมแล้วก็แฟนนี่ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะมองภาพจากโดรนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันทำไม ดูแห้งแล้งอะไรขนาดนี้นะครับ จริงๆพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ไกลกับห้างสรรพสินค้าหรือว่าความเจริญต่างๆมากเลยนะครับ เพราะว่าขับรถจากตัวถนนเส้นบายพาสจตุแค่ไม่ถึงห้ากิโลก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างโรบินสันด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งร้านวัสดุก่อสร้างอย่าง โกลบอลเฮาส์นะครับ ตลาดประตูน้ำพวกนี้ก็อยู่ใกล้ แล้วก็การคมนาคมค่อนข้างค่อนข้างที่จะสะดวก ร้านกาแฟที่เป็นคาเฟ่ต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายแถวนี้นะครับ แต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้านาอย่างที่ผมว่านะครับ เราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็น ทุ่งนาจริงๆนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตก็คงจะไม่มีใครเข้ามาซื้อที่ดินแล้วก็ทำบ้านจัดสรรแถวนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี แรกของผมนะครับ ที่จะมารีวิวการสร้างบ้าน ตั้งแต่แรกเริ่ม ลงเสาเอกเสาโทนะครับ แล้วก็ไล่ไปเป็น อี พี ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง การรีวิวบ้านสำเร็จแล้วนะครับ รวมถึงงบประมาณใช้เท่าไหร่ การตกแต่งภายในใช้เท่าไหร่ แล้วก็ค่า วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างรวมทั้งหมดที่เป็นตัวบ้านเราใช้งบไปเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตาม ผมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็มารู้จักกับเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับ ก็คือน้องปัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ
กัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปเนทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันต
หาย่าหน่อยนี่มา
บ่ให้บายมาให้
มีเผือนเดียวอ่ะ ที่เพิ่น เอาไว้เขาจะนำ อ๋อมันสองผืนตัว
ปานปานปานมายืนตรงนี้
จะขามไม่จะขามได้ โสกเรปิเสเกสัพพพุทธานัง ปัทปโตปะโมทาติสุมุตตัง
ปามปามปาม
สุมังคารังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุตโตจะสุยุตังพระโมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเต
ทางมาทายลูกเดี๋ยว จับ ย่างมา
ปทักขินาปทักขินานิกัตตวา
อย่าขามเสาเด้ออย่าขามเสาเด้อ
นะรปันตาเตปทักขิเน
บ่ให้ขามย่าง ย่างอ้อมอ้อมไปทางกู เอออ้อมมา เอา เก็บเก็บเก็บ ภาพตอนทำพิธี ไปทางคุณดอก ไปเลย รอแล้วนี่ก็รูปภาพ
อัน ที่มันหอยหันนี่สิ
บ่บ่บ่หอยหอย
แต่ว่า น้องท่านถม
แม่น
แม่ว่าให้บอกเขาดินเขา
เอาปล่อยเอามา ผมตอน
อืม
ขึ้นแล้วมันก็ถึงเสา
เรปิเสเกสัพพพุทธานัง ปัทปโตปะโมทาปิสุนัขตัง สุมังคารังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเต
ทางมาถ่ายรูปเดี๋ยว จับ ย่างมาสิ
ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะระปัน
อย่าขามเสาเด้ออย่าขามเสาเด้อ
บ่ให้ขามย่าง
ตาเตปทักขิเน
ย่างอ้อมอ้อมไปทางคุณ เอออ้อมมา เอา เก็บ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 ภาพไปตอนทำพิธี ไปทางคุณดอก ไปแล้ว
มาฝ่ายมาพี่
รอแล้วนี่ก็ได้รูปภาพนี่
อัน
นี่เดี๋ยวก็รูปถ่ายก็กดหนึ่งโลดกดมองขาวๆ
ที่มันหอยหัน บ่บ่ไปหอยหอย ใช่ป่ะ มองท่าน
มันตัวมันหนี ว่าเอาตัวหยัง เอาตัวมันลองคลองมันลองเนี่ย เฮ็ดหยังก็สร้างก็สิได้คลองได้ลอง บวงสรวงอันพระวิษณุกรรมบนเด้อให้นี่เด้อ มันน่าสร้างเด้ออ่า
เฮ็ดโลดค่ะพ่อพาม
เพราะว่าเออ
เชื่อมันเชื่อมันในความ
อันนี้
เป็น
ของจังหวัดยโสธร
เออ
นี่นี่
เชื่อมันในความ
เอาว่าเอาเออ
ศักดิ์สิทธิ์ความ ดีความงามที่พ่อพามพาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ
อาจุโกหมูสีนี่บ่ อาจีจีหางนาคนี่บ่ เอาสักลากหางหงหอยถุงเงินถุงคำนี่บ่
เอา
เอาบนนี่เนาะมาเอามาเอามา
เอามองหอยถุงเงินถุงคำหลายๆนี่ล่ะ
เอาต้นกล้วยต้นอ้อยมาใส่ เออสปายมัน เออต้นใส่ต้นน้อยเนาะว่าสัตว์ตั้งต้องลมปิดกระเตง เอามากับใบไม้ใส่ลูกใส่ใบไม้ ใส่น้ำมันน้ำขางต้นกล้วย หรือต้นอันนั้นละต้นขนุนต้นหยังอะไรเอาใส่
เฮ้ยนอ
เอาใบขนุนมาลงให้นะได้จับกันนี่
ไปเราไปกันนู้น
ยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันจวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชัยยะสุชยมังคะเร
มีบอก
มาปราทิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรภเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปะโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยุตังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานารปตาเตปทักขิเน
เปิดอยู่เปิดเปิดอยู่เปิดเงียบๆอยู่ เปิดเงียบๆอยู่เพิ่นเปิดเงียบๆอยู่
กันดอกน้ำมันครับเป็นข้ามาหน่อย
นี่ที่รักอันเขาฟังไว้อยู่
แม่น
ไม่ไปเลย
เกิดกล้วยไงยักนอน เรียนลง เรียนพูดลง เต็มบ่น้อยไงปวด
พอดพอดพอดไปจับหันที่เราเดี๋ยวอาจจะพา เอาไปจับหัน
พอกับพ่อกัน
ทางปามีเดี๋ยว
จะเรียนลง
ปามีอย่าไป ปามีปามีเดี๋ยวเดี๋ยวเออปามีจับ
อายายมาผู้สูงอายุมาพี่ อาจารย์สิคำสิควรสิมันสิเงื่อนคุณยาย อาจับเนี่ยไว้ได้ยายจับไว้
ยายจับ
ยายจับมาให้จับน้ำ
จับไป
จับน้ำ
น้ำน้ำพี่นะมาพี่ เอามาพี่ก็ได้มา
ไปไปเข้าไปย่า
สามโมงเก้านาทีพอดี
เดี๋ยวนะ
อันหนึ่ง
มามา
สองสามสี่โยนเลยเด้อ
ใช่โย ใช่โย ใช่โย
ใ
ช่โย
อันนี้มาคำไว้ลงมัน
ใช่มาทางพี่น้ำเนี่ยนี่
อ้าวคำพูดหนุนคืน มันคงแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง
จับไว้
อยู่เย็นเป็นสุขละ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ไปต้นพูนไปต้นพูน ถือไปต้นพูน นี่
เอาไปเลยไปปลูก
เอามาพี่มา
มาไป
เดี๋ยวตัวเนี่ยสร้างเป็นเนี่ย
คิกลูก
ยางมาได้ปิดเอาไม้บานเอาเงา
สแตนอัพบ่
ส่งมาได้ เออบานจังกดไม้อีก
ให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นมัด อะไร
ปุ่นไปมุมปุ่นไม่คือใช่ละ เจ้ามาจับบ่เดี๋ยวสุดท้ายค่ะ
เออเอาเพี่จะจับไปจับไปแล้ว จับ
ได้ดังอะไรได้ดัง ครับ
หมอก พายางไปหาคนหลายๆคน
อ้าวไล่ไฟมาบัดนี้
ตายมากตายมาก
ไปแล้วครับ นี่เลย
คำคูณคำคูณ
คูณคำคูณ
พระมงคล
คำคูณหนุนคือ
อ้าว
ยางมาก
ได้
โย
ได้
โย
ใช่โย ใช่โย คำคูณ
คำคูณ
อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ใบเงินใบทอง โอ้ใบเงินใบทองโอ้ยลงมา เอาลงไปบานใบคุ้นใบย่อก็เอาลงไปเลย
ต้นกล้วยเดียว
ชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล
เอาล้ำเหยียบอยู่นั่นนะ
มีหูได้กันเลยว่ามันยังอู้มันไป
จักมือเพิ่นจังสิให้เอาออกกัน หรือเอาไว้นี่เลย
ก็ไปนี่ได้ดอกครับต้องหยัง
ค่ะ
แต่จะเอากล้วยให้ปลูกกันสามมือ
บ่ค่ะบ่บ่มีดอก
สามมือก็ลงได้
เรื่องว่างานแตกเนาะแตกต่อ
เอาเหรียญมาใส่อีกก็ได้ปัง
แต่งงานก็แม่แค่
ค่ะ
งานเห็นงานเหรอ เรื่องว่างาน
รวยไปหนา